เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ ชาวนาเชียงใหม่เฮนะคะ เมื่อนายจุรินทร์เอาใจชาวนาเชียงใหม่ทำสัญญาซื้อข้าวเหนียวล่วงหน้า หวังดันราคาพุ่งถึงตันละ 12,000 นะคะ หวังสร้างหลักประกันข้ามปีร่วม 35,000 ตัน ช่วยชาวนาเชียงใหม่ 11,000 ครัวเรือน และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ซึ่งล่าสุดนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้แจ้งว่ากระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศในพืชทุกชนิดวันนี้เป็นกรณีข้าวเหนียว เพราะอำเภอแม่ริมและอีก 4 อำเภอสำคัญซึ่งก็จะมีแม่แตงสันกำแพงดอยสะเก็ดและพร้าวรวม 5 อำเภอมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียวเป็นแหล่งป้อนข้าวเหนียวให้คนเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนบริโภคซึ่งมีสมาชิกเกษตรแปลงใหญ่รวมกันถึง 11,000 ราย 7 กลุ่มนะคะซึ่งวันนี้จะมาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเหนียวโดยเฉพาะโดยมอบหมายให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์กับอธิบดีกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์หาผู้รับซื้อรายใหญ่สร้างหลักประกันให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียว 5 อำเภอให้มีหลักประกันว่าถ้าปลูกข้าวเหนียวคุณภาพดีปีนี้ความชื้นไม่เกิน 15% จะได้รับหลักประกันเรื่องราคาตามสัญญาที่เซ็นตามมาตรฐานที่กำหนดซึ่งราคาไม่ต่ำกว่าตันละ 12,000 บาทเพราะอย่างน้อยปีนี้ไม่ต้องเผชิญชะตากรรมราคาที่ไม่เสถียรของตลาดโลกและตลาดในประเทศอีกถ้าสำเร็จจะช่วยดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียวเชียงใหม่ต่อไปภาคเหนือและทุกภาคของประเทศพืชเกษตรอื่นด้วยซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติเกษตรพันธสัญญาที่มีผลผูกพันตามกฎหมายโดยผู้ซื้อประกอบด้วยนะคะ 1 ห้างหุ้นส่วนจำกัดร่วมทุนรุ่งเรืองจังหวัดชัยนาท 2 ห้างหุ้นส่วนจำกัดปรุ่งเรืองธัญญาจังหวัดสิงห์บุรี 3 บมจ. TBS ไรมิวจังหวัดพิจิตร 4 บมจ. ธนสรรไรจังหวัดชัยนาทและ 5 บมจ.รุ่งเรืองพืชผล 369 จังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง 5 บริษัทนี้เซ็นสัญญาแล้วถ้าวันไหนข้าวเหนียวราคาตก 5 บริษัทนี้ต้องรับซื้อตันละ 12,000 บาทเป็นสัญญาที่ตกลงไว้และเกษตรกรต้องปฏิบัติตามสัญญากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรมอบหลักประกันที่ชัดเจนแน่นอนให้กับเกษตรกรวันนี้เซ็นสัญญาทั้งหมด 35,000 ตันคิดเป็น 30% ของผลผลิตปีนี้ผลผลิตที่เหลืออีก 70% หรือ 85,000 ตันจะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรที่ไม่ได้เซ็นสัญญาได้ด้วยในการดึงราคาขึ้น ซึ่งเป็น win-win โมเดลทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน ข้อมูลจากกรมการค้าภายในระบุว่าสำหรับเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้มีการรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาจำนวน 13,575 ราย วงเงินรวม 1,579 ล้านบาท ซึ่งได้รับเงินเฉลี่ยรายละ 15,241 บาท ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นายจุรินทร์ ทำสัญญาซื้อข้าวเหนียวล่วงหน้า เพื่อหวังดันราคาให้สูงขึ้นเป็นตันละ 12,000 นะคะ ได้ช่วยเหลือชาวนาเชียงใหม่กว่า 11,000 ครัวเรือนนะคะ อัปเดตล่าสุด 27 ตุลาคม 2565